พี่น้องขาหลังจากมีการนำเสนอเรื่องราวของน้องแพรวธิดาค่ะ นางเอกสาวดาวจรัสฟ้าแพรวธิดาเสียงวิหค ถึงเรื่องการเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะพี่น้องขาค่าโต7 หลักค่ะพี่น้องขาค่าโต7 หลัก ก็มีคำถามว่าค่าโต7 หลักอีหลีบอค่าตัว7 หลักจริงไหมค่ะ ทางด้านผู้จัดการน้องแพรวธิดาค่ะ เพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์ผ่านทาง Facebook ผู้จัดการแพรวธิดานะคะ บอกว่า ค่าตัวพรีเซนเตอร์แพรวธิดา7 หลักจริงไหม คำตอบคือจริงค่ะสำหรับสัญญา1 ปี สินค้าที่จ้างคืออาหารเสริม ซึ่งผู้จัดจำหน่ายที่ว่าจ้างเป็นคู่ค้ากับโมเดิร์นเทรดหรือที่เรารู้จักกันทั่วไปว่าร้านสะดวกซื้อ และร้านค้าปลีก ห้างค้าปลีกทั่วไปที่เราคุ้นตาดำเนินธุรกิจมากว่า 20 ปี มีสินค้าผ่านตาเรามากมาย ได้มาทำการ collab กับโรงงานผลิตอาหารเสริม เพื่อแตกลายธุรกิจ การดีลสัญญาเริ่มมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี 2566 ตั้งแต่น้องเริ่มเป็นนางเอกประจำทีมงานใหม่ๆ ทางเจ้าของได้นำเสนอกับบริษัทคู่ค้าแล้ว ในช่วงนั้นกระแสน้องก็มาแรงอยู่ กระแสหมอลำก็มาดี ผ่านการอนุมัติเห็นชอบจากคู่ค้า จากนั้นจึงมาติดต่อกับน้องแพรวธิดา แต่แพรวธิดายังไม่ตกลง เพราะแพรวมีเงื่อนไขต่อรองว่า ถ้าจะจ้างหนูเป็นพรีเซนเตอร์ ต้องเป็นสปอนเซอร์หลักให้วงเสียงวิหคด้วย เพราะหนูมีโอกาสนี้เพราะวงเสียงวิหค ทางผู้ว่าจ้างก็ตกลง เป็นผู้สนับสนุนหลักตลอดฤดูกาลปีที่ 4 ของหมอลำเสียงวิหค และเราก็จะได้ยินชื่อแปลกๆ ประกาศบนเวทีแสดง กับเวลา stream live ในกลุ่มปิด ก็คอยตั้งใจฟังค่ะ ว่ามีสปอนเซอร์อะไรบ้าง เราจะเห็นสินค้าตัวที่น้องแพรวธิดาเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ น้องจะเริ่มสัญญา 1 พฤษภาคม 2567 ถึง 30 เมษายน 2568 ส่วนช่องการเห็นโฆษณาคือตามสื่อหลักค่ะ VTR สปอตโฆษณา tie-in ตามช่วงเวลาของรายการทีวี และช่องทางปกติของการเป็นพรีเซนเตอร์ และแพรวธิดาจะอยู่บนกล่องบนซอง แพ็กเกจของสินค้า ที่จำหน่ายตามช่องทางโมเดิร์นเทรดด้วยค่ะ อดใจรอค่ะ ได้เห็นแพรวธิดา on air ในช่วงโฆษณาของรายการข่าวทีวี และรายการทีวีแน่นอนค่ะ ของแท้ของจริงไม่สร้างกระแส ฝากสนับสนุนเป็นกำลังใจให้นางเอกหมอลำน้อย ขึ้นห้างด้วยนะคะ อย่าให้ลูกหลานเราอายเขา นางเอกหมอลำคนแรกที่จะอยู่ในสปอตโฆษณาทีวีค่ะ เพราะความมีเอกลักษณ์แตกต่างแต่โดดเด่น แพรวธิดาเป็นนางเอกหมอลำที่ไม่เหมือนใครและไม่ซ้ำใคร จึงได้รับการพิจารณาเลือกเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าตัวนี้ค่ะ ผู้จัดการจะพูดกับน้องเสมอว่า ไม่ต้องอายที่เป็นตัวเอง ไม่จำเป็นต้องเป็นนางเอกหมอลำตามแบบใคร ไม่ต้องเป็นเหมือนใคร ให้เป็นแบบที่ตัวเองเป็น จงเป็นตัวของตัวเองให้ดีที่สุด ในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของเรา แล้วจะมีคนให้มูลค่ากับคุณค่าที่เราให้ตัวเองเสมอ ฝากเป็นกำลังใจให้นางเอกแพรวธิดาด้วยนะคะ ผู้จัดการแพรวธิดา โอ้โห พี่น้องคะพอผู้จัดการเพิ่นได้ออกมาโพสต์รายเงาแบบนี้ค่ะพี่น้องคะทำให้เราได้เห็นถึงความที่น้องตั้งใจนะคะ ความที่น้องแพรวธิดาตั้งใจทำหลายๆอย่างนะคะ ไปสะดุดนะคะพี่น้องคะส่วนตัวยาย่าลูกทุ่งหมอลำโซเชียลนี่ ไปสะดุดตรงที่ผู้จัดการเพิ่นได้ลงไว้นะคะ บอกว่า ถ้าจะจ้างหนูเป็นพรีเซนเตอร์ต้องเป็นสปอนเซอร์หลักให้หมอลำเสียงวิหคด้วย เพราะหนูมีโอกาสนี้เพราะเสียงวิหค โอ้โห พี่น้องคะตรงนี้ต้องบอกว่าน้องแพรวธิดาคือที่สุดของที่สุดจริงๆค่ะ ตัวเองได้เป็นพรีเซนเตอร์แต่วงก็ต้องเป็นสปอนเซอร์หลักให้วงด้วย หนูถึงจะตกลง อันนี้เป็นเงื่อนไขของน้องแพรวธิดาค่ะ ซึ่งทางผู้ว่าจ้างก็ตกลงนะคะ เป็นผู้สนับสนุนหลักตลอดฤดูกาลปีที่ 4 ค่ะพี่น้องค่ะ โอ้โห อันนี้ชื่นชมค่ะ ขอปรบมือเลยค่ะสำหรับน้องแพรวธิดาค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ เห็นแค่แบบนี้ก็รู้ว่านางเอกของเรานี่ จริงจังจริงใจกับหมอลำเสียงวิหคเป็นอย่างมากค่ะพี่น้องค่ะเพิ่งได้กินใช้กินเพียงตัวทางครอบครัวก็อิ่มกันค่ะบ่เคยลืมกันค่ะบ่เคยลืมบุญคุณว่าที่มีแพรวธิดาได้ในทุกวันนี้ก็เพราะบอสนกบอสนุเนาะหมอลำเสียงวิหคนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะ อ่ะพี่น้องค่ะเฮามาฟังทางด้านคอมเมนต์แน่คอมเมนต์จากแฟนคลับในว่าจังใดค่ะมาฟังนะคะบางส่วนกันแล้วกันเนาะ สุดยอดมากเลยค่ะ FC ภูมิใจมากในผลงานที่สร้างสรรค์ ผลงานออกมาได้ดี เป็นที่ยอมรับมีทักษะหลายด้าน ความสามารถล้นหลามคุณภาพล้วนๆ สวยเสียงดีมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ไม่แปลกเลยที่ผู้คนรักและสนับสนุนแฮชแท็กนางเอกแพรวธิดาค่ะ นี่ สุดยอดจริงๆ บอสนกบอสนุ คงภูมิใจมากๆกับผลงานที่จะเกิดขึ้นกับนางเอกประจำวง นางเอกตัวจริงค่ะ จิตใจน้องดีมาก นึกถึงและไม่ลืมผู้ให้โอกาส ชีวิตมีแต่รุ่งโรจน์น้องสวยเสียงดี รักนะแพรวธิดา เห็นน้องครั้งแรกชอบเลย ชอบนางเอกคนนี้ค่ะ ตัวจริงน้องสวยและน่ารักมากค่ะ คนที่ให้โอกาสเราเขามอบสิ่งดีๆ วันดีๆให้เรา ไม่ว่าเขาจะเป็นใคร นั่นแหละ คือคนที่เราจะทุ่มเท และตอบแทนสิ่งดีๆ คืนให้เขา นั่นคือทำหน้าที่บนเวทีให้ดีที่สุด และเราจะไม่ทิ้งกัน ยอดเยี่ยมมากๆ ลูกสาวแม่ นี่คือบุคคลที่ศิลปินหลายๆคนควรเอาเยี่ยงอย่าง แพรวธิดาน้องจะไม่ลืมว่าน้องก้าวมาได้ทุกวันนี้เพราะใครจุดไหนเจริญเจริญนะลูกสาวเป็นความคิดที่ดีขอให้เสียงวิหกและแพรวธิดาปังปังดังๆรวยๆกันทั่วหน้าเด้อ สุดยอดค่ะผู้จัดการเก่งนางเอกเก่งและพัฒนาตัวเองตลอดเวลาเป็นกำลังใจให้เสมอค่ะ สุดยอดไม่เคยลืมผู้ให้โอกาสไม่เคยลืมผู้มีพระคุณปังปังนะคนสวยนี่แหละครับพี่น้องครับเป็นแค่คอมเมนต์บางส่วนเนาะที่เข้ามาคอมเมนต์กับทางใต้โพสต์ของผู้จัดการน้องแพรวธิดาเนาะอย่างไรก็ตามนะคะยาย่าลูกทุ่งหมอลำโซเชียล ขออนุญาตผู้จัดการน้องแพรวธิดาด้วยนะคะที่ได้นำโพสต์นี้นะคะเป็นเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอกันนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเป็นเรื่องราวที่น่าชื่นชมนะคะในมุมลึกๆแล้วที่นะคะที่อ่านลงไปเรื่อยๆนะคะไปเจอข้อความบางข้อความที่เราได้เห็นบางมุมของน้องแพรวธิดาซึ่งเราเห็นน้องเป็นเช่นนี้มาโดยตลอดนะคะส่วนค่าตัว7หลักนั้น7หลักจริงๆค่ะพี่น้องคะบอมี่เลยนะคะบอมี่เป็นของจริงของแท้แน่นอนค่ะบอมี่สั่งกระแสค่ะเป็นเรื่องจริงค่ะติดตามกันได้เลยจะเป็นนะคะนางเอกหมอลำคนแรกค่ะที่จะอยู่บนสปอตโฆษณาทีวีรอติดตามน้องแพรวธิดากันได้เลยค่ะเป็นเรื่องจริงแน่นอนค่ะค่าตัวพรีเซนเตอร์ของน้องแพรวธิดาค่ะ7หลักจริงไหมตอบเลยว่าจริงค่ะ ผู้จัดการตอบชัดๆเลยว่าจริงแท้แน่นอนค่ะเป็นสัญญาณ1ปีค่ะรอรับชมแล้วก็ให้กำลังใจน้องแพรวธิดากันได้นะคะบนหน้าจอทีวีนะคะจะได้เห็นน้องแพรวแน่นอนแล้วก็สปอตโฆษณาทั่วไปค่ะได้เห็นแน่ๆค่ะ พี่น้องคะถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายาลูกทุ่งหมอลำโซเชียลในเด้อค่ะสำหรับมื้อนี้ยายาขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ